หลักการถ่ายวิดีโอเบื้องต้นมีดังนี้ ลักษณะการถ่ายวิดีโอ 1. 10 วินาทีการถ่ายวิดีโอในแต่ละช็อตควรจะมีความยาวอย่างน้อย 10 วินาทีเพราะจะสะดวกในการตัดต่อวิดีโอ 2. การถือกล้องวิดีโอเราควรจะเอามือสอดเข้าไปใน grip เพื่อป้องกันการตกหล่นในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง เราควรจะหาที่วางให้กับข้อศอกของเรา เช่นพนักเก้าอี้ท้องหัวเข่าเพื่อป้องกันการสั่นไหวในขณะถ่าย 3. แพนคือการหมุนกล้องจากซ้ายไปขวาหรือขวามาซ้าย เราควรจะหมุนฝั่งใดฝั่งหนึ่งถือเป็นหนึ่งช็อตไม่ควรหมุนไปมาจะทำให้คนดูงง 4. Tilt คือการหมุนกล้องขึ้นบนหรือลงล่างใช้หลักการเดียวกับการแพนนั่นคือหมุนฝั่งเดียวถือเป็นหนึ่งช็อต 5. ซูมเป็นการเปิดเผยรายละเอียดของภาพในขณะนั้น เวลาเราซูมมาจะทำให้ภาพมีโอกาสสั่นไหวมากขึ้น ถ้าเป็นไปได้ให้เราเดินเข้าไปถ่ายได้จะดีกว่า 6. Dolly คือการเคลื่อนที่กล้องจากซ้ายไปขวาหรือขวามาซ้าย ซึ่งจะให้ภาพที่สวยงามกว่าการแพน แต่เราต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นสไลเดอร์หรือ Steadicam ช่วยในการถ่าย การจัดองค์ประกอบของภาพ 1. Headroom and Space Room เราควรเว้นระยะพื้นที่ระหว่างศีรษะกับขอบด้านบน และระยะพื้นที่ด้านหน้าและด้านหลังของผู้พูดในวิดีโอ 2. กฎ 3 ส่วนใช้สำหรับการถ่ายวิวทิวทัศน์กับท้องฟ้า โดยแบ่งพื้นที่ในภาพออกเป็น 3 ส่วนให้เราเลือกว่าจะให้วิวกับท้องฟ้าคนละกี่ส่วน 3. จุดตัด 9 ช่องแบ่งพื้นที่ในภาพโดยใช้เส้น 3 เส้นในแนวนอนและแนวตั้งตัดกันจะมีจุดทั้งหมด 9 จุดเราจะวางตำแหน่งของวัตถุให้ตรงกับจุดตัดของเส้น จะทำให้ภาพของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น 4. เส้นนำสายตาเช่นเวลาเราเจอภาพที่มีลักษณะเป็นแถวเป็นแนว ของวางเรียงกันทางรถไฟเดินแถวดูแล้วว่าจะสวยงาม มุมมองในการถ่ายวิดีโอ 1. Normal view มุมมองในระนาบปกติ 2. Bird eye view มุมมองของนกมองจากด้านบนลงล่าง 3. Worm eye view มุมมองของหนอนมองจากด้านล่างขึ้นบน รูปแบบการเพิ่มสีสันให้กับวิดีโอ 1. Silhouette การถ่ายวิดีโอย้อนแสงทำให้วัตถุกลายเป็นสีดำถ่ายในช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกดิน 2. Depth of Field ความชัดตื้นชัดลึกของวัตถุขึ้นอยู่กับการตั้งค่ารูรับแสง ถ้ารูรับแสงกว้างจะได้ภาพชัดตื้น วิธีตั้งค่าต่างๆของกล้อง 1. Exposure รูรับแสงกว้างแสงจะเข้ามาได้เยอะภาพมีความสว่าง 2. White balance อุณหภูมิของแสงมีหอย่วยเป็นเคลวิน มีทั้งแบบ Daylight คือแบบ Outdoor อยู่ในช่วง 5,400K แบบทังสเตนจะให้แสงออกเป็นสีเหลืองอยู่ในช่วง 3,200K